แม่นแล้ว ดร.แบนเนอร์ ถึงเวลาที่คุณต้องพึ่งมาม่าเพื่อยังชีพแล้ว นั่นแหละความลับของผมกัปตัน
ไม่รู้แล้วผมตัน
ผมพึ่งมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วผม
<laughs> คุณ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันโดนเส้นผมจริงวะ
โดนเส้น
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เข้าอยู่ช่วงใหม่ของช่อง BuBBleBoss นะครับ เป็นช่วงโดนเส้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 นนะครับผมก็เป็นคลิปที่จะทำเกี่ยวกับการเปิดคลิปตลกดู reaction นะครับว่าจะมีคลิปไหนบ้างนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยหลุดขำออกมาหรือจะมีคลิปไหนบ้างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเฉยๆเลยอันนี้ได้แค่มุมปากเป็นการฝึก skill นะครับผมชอบโดนทักว่าเป็นคนติดตลกนะจริงๆผมจะมายืนยันว่าผมไม่ใช่คนติดตลกนะฮะทุกคนนะ อย่างน้อยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปกันสำหรับคลิปวิดีโอแรก ทุกคนมีใครเคยดูคลิป
นี่พี่
แมวส้มกับตัวไซบีเรียนบ้างไหมครับเนี่ยผมอะเพิ่งมาได้ดูช่วงนี้ผมรู้สึกผมชอบมากเลย อันนี้เป็นคลิป แคปชั่นนะครับไอกี้ของแท้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้ผมน่าจะยังไม่ได้ดู
นี่พี่ส้ม
ว่าไงน้องกี้
กี้ว่ากี้จะเปลี่ยนตัวเองเป็นหมาที่ดีแล้วล่ะ
พี่จะเปลี่ยนตัวเอง
เฮ้ยอย่าเลยน้องกี้พี่ว่ามันยากอ่ะ
ถ้าพี่ส้มไม่เชื่อนะ กี้สาบานเลย ถ้ากี้ยังกัดโซฟาแทะเฟอร์นิเจอร์ ขอให้บ้านกี้ไฟไหม้เลย
เรียบร้อยฮะบูม <laughs> ไงล่ะกี้ <laughs> ไม่ทั้งหลังเลยทีนี้
ไอ้กี้ ไอ้สัส
<laughs> ทุกคนมากดติดตามได้นะครับบุ๊กเหมียวสตอรี่นะทุกคนใน TikTok นะครับ คลิปต่อไปครับทุกคน ร้องขนาดนี้เลิกเล่าเถอะเพื่อน
ผู้หญิงมีเท่านี้แหละ คิดว่าตัวเองถูกเสมอจริงๆมันไม่ใช่
ชิงร้อยชิงล้านทุกคนชิงร้อยชิงล้าน
เอ้ย บางทีเขาก็เบื่อหน่ายเราเพราะเราเมาอย่างเดียวไง มึงกินมึงไม่มีอะไรเลยมึงกินได้ไงเนี่ย
ผมเคยดูตอนเด็กๆก็จำได้เลยอันเนี้ยในทีวี
ไอ้เนี่ยใส่เหล้าไปแล้ว ทำเสียงเหล้าให้หน่อย
เหล้า
เล่า
เสียงเหล้า น้ำเหล้าหล่นใส่จอกเนี่ย
อ๋อ จอ
สองคนนี้อยู่ด้วยกันก็ตลกอยู่แล้วนะทุกคน
ไม่มีนะ
แก้วมันใส
แล้วนี่ก็เป็นช็อตมีมเลยนะครับที่แบบโผล่ในหลายแพลตฟอร์มนะครับ
ไอ้ยี่ห้ออะไรวะเหล้าหรือมีดโกนบาดคอดีจริง
ประมาณนี้นะทุกคนโอ้โหถ้าจะแสบขนาดนี้เลิกกินนะฮะ <laughs> คลิปวิดีโอต่อไปนะทุกคน ซ้อมเต้นปีใหม่ EP 3 ไปดูกัน
ចិត្តគឺជាកូនប្រុសតាំងចិត្តថាចេញនេះហើយខកយ៉ាងណាពូអើយក៏ពុំគួរចេញមកប្តឹងគ្នាតតតតឌីតាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់តតតតឌី តាញ់គ្រប់វគ្គ ទាំងអស់
น่ารัก น่ารัก
តតតតឌីតាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់ ពូ អើយ ចិត្តគឺជា កូនប្រុសតាំងចិត្តថាចេញនេះ ហើយ
ผมชอบความ AI มันทำ เออ เออ
ខកយ៉ាងណាពូអើយក៏ពុំគួរចេញមកប្តឹងគ្នា។
ผมสะดุดคอมเมนต์หนึ่ง จะถึงสงกรานต์ไหมครับท่านี้ <laughs> กดใจให้กดใจให้โอเคน่ารักน่ารักน่ารักโอเคทุกคนเข้ามาดูได้นะครับ โอเคคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเป็นคลิปของนาคอมนะทุกคนโอ้โหคิดถึงนามากเลยอ่ะอันนี้มาจากไบแมนนะผมยังจำได้อยู่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะทนไม่ได้หรอกอย่างนี้กูอยู่ไม่ได้แน่
ไม่ไหวแล้วต่อไว้ก่อน แป๊บนึง
บ้านนอกบ้านนาฝุ่นกันเยอะอย่างนี้แหละรถวิ่งกันเยอะมันไม่เกรงใจกันหรอกลืมไปการรีดผ้าเนี่ยน้ำมันต้องฉีดชุ่มๆเหมือนตั๊กแตนทอดเพื่อจะมีกีบงวงสวยงามสง่าหน้าใส
ขยันจัด
น้ำบ้วนปากถือก่อน
การเย็บจักรน่ะไม่ใช่ผู้หญิงเย็บเป็นอย่างเดียวเราก็เย็บได้ไม่ว่าจะปะจะชุนหรือจะเนาอะไรเนี่ยสบายมากฉันโตในโรงงานไทโทเลเทโทรอน
นะ
บ้วนปากบ้วนปาก
โอ้ยสัตว์ล่อมือเขาแล้ว ไม่เป็นไรเลือดไหลนิดเดียวเอง เฮ้ยเลือดขนาดนี้กูต้องถูบ้านอีกแล้วการถูบ้านเนี่ยน้ำเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเอาถังเดียวก็พอมันเปลือง
เยี่ยมดี บอกแล้วอย่า
เอาไม่อยู่แล้วสงสัยต้องว่ายน้ำแล้วเอาไม่อยู่ นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไปหาดูกันได้นะทุกคนไบแมนนะครับลองไปดูฮะสนุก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 มี2ภาคเฮ้ยคิดถึงนาคอมจังเลยอ่ะ คำติดปากนะไอ ครับนั่นแหละฮะ <laughs> ครับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเป็น ทีมอเวนเจอร์ภาคกระหล่ำดอกนะครับทุกคน มาดูกันเป็นยังไงบ้างถึงเวลาต้องพึ่งเรามาดูพึ่งอะไรนะครับ
เข้าสู่ช่วงปลายเดือนแล้วนะ แม่นแล้ว ดร.แบนเนอร์ ถึงเวลาที่คุณต้องพึ่งมาม่าเพื่อยังชีพแล้ว นั่นแหละความลับของผมกัปตัน
ไม่รู้แล้วผมกัปตัน
ผมพึ่งมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วผม
<laughs> คุณ เดี๋ยว อันนี้มันโดนเส้นผมจริงวะ ผมเพิ่งมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนี่คือความรักของผมกัปตัน
พึ่งมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วผมพึ่งมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วผมพึ่งมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
ขยี้ด้วยนะ รู้นะ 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 รายรับเข้ามาแต่รายจ่ายเยอะกว่า เงินเดือนเหมือนเงินทอน <laughs> โอเคครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปของตลก6ฉากนะครับ น่าจะมาจาก6ฉากครับจานนะ เท่าที่ผมดู เมื่อเราเป็นคนตรงๆนะทุกคน
หยาบของคำว่าสุนัขคืออะไรตอบมา
ผมพูดได้เหรอครับ
พูดมาเลยเพื่อนเขาตอบทั้งห้องแล้วเนี่ย
สุนัขไงสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงเกิน
เธอพูดได้ใส่กับครูเหรอ
ไม่ใช่ครับก็ครูถามว่าคำหยาบคำไม่สุภาพผมก็เลยบอกพูด
แล้ว ถ้าเป็นตะกรวดอะ
เฮีย
เธอสิเฮีย
เฮ้ยเอาแล้ว
อุ้ย
ใจเย็นค่ะ
ก็ธรรมดา
โอเคครับทุกคนมีใครเป็นไหมผมอะชอบดูรายการทีวีอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นด็อกแบบว่าดิจิตอลใช่ไหมผมจะมีก็มาดีครับนะครับ แล้วก็6ฉากครับจานช่วงนี้ที่ผมดู ซึ่งมันค่อนข้างเบาสมองมากนะครับ แล้วก็ผมเหลือบมาเห็นคอมเมนต์นะครับ <laughs> ถ้าไม่เจอเรื่องแย่ซะบ้าง เราคงไม่รู้ว่าเรื่องดีๆมีค่าแค่ไหน <laughs> กดใจให้เลย <laughs> โอเค ไป คิดว่าไปพักดูความน่ารักของน้องแมวกันบ้างนะทุกคน เฮ้ย น่ารักดี น่ารักดี เยอะเยอะ โอ้เฟี้ยวจัด ปัดเป๋ด้วย <laughs> ปัดเป๋ด้วย ใครมีสัตว์เลี้ยงที่ชอบทำตัวแปลกๆบ้างอะทุกคน เรามาคอมเมนต์คุยกัน <laughs> คลิปต่อไปนะครับ เมื่อหัวหน้าสั่งงานเรา และนี่คือเรากับเพื่อนนะครับทุกคน
พวกมึงจะท้อกันทำไมวะ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
เออ แต่สุดท้าย ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ เหรอ
โคตรช็อต feel <laughs> สุดท้ายทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ทำงานหนักได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะทุกคน แบ่งเวลาให้ดีๆนะครับ เป็นห่วง คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ คติประจำใจนะครับ คนเราอ่ะ มาดูกัน
คนเราอะ ชีวิตมันไม่แน่นอน
ชีวิตไม่แน่นอน
แต่
แต่
ถ้ามีหมอน
ถ้ามีหมอน
กูนอนแน่
ชีวิตไม่แน่นอนนะทุกคนจำไว้ แต่ถ้ามีหนอน มีหนอนด้วยนะแฮม แต่ถ้ามีหมอน กูนอนแน่ <laughs> นัดเป็ดนะครับผม <laughs> TikTok นะครับ เข้ามาดูกันได้ โอเค คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เป็นคลิป คือแบบ โอ้ยแม่ง เอ้ย คนจะนอน แคปชั่น <laughs> มาดูกัน ตอนกำลังจะตาหลับ อยู่ก็มีข้อความเข้า นอนยัง ยังหรือเปล่า คนต่อไป หายง่วงแล้วรอครับรอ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 เฮ้ยผมมา ไม่มีอะไรกูถามเฉยๆ ตื่นแล้วเนี่ย <laughs> พร้อมคุยแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห นิสัยไม่ดีเลย แล้วบางคนหลับอีกรอบยากมากด้วยนะทุกคน เช่นผม <laughs> คือถ้าตื่นตอนดึกคือไม่หลับฮะหลับยากแหละ คลิปต่อไปแคปชั่นฉันเมื่อได้เวลาเลิกงานในทุกๆวัน คอมเมนต์นะคอมเมนต์ โดยเฉพาะวันศุกร์เย็น ตีปีออกมาเลย เดินฝอยก่อนเลิกงาน30นาทีเพื่อเป็นการผ่อนคลาย <laughs> ชอบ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  คลิปต่อไปนะครับแคปชั่นโอเคจบมาดูกัน
คุณสวยมากผมชอบคุณขอเบอร์ได้ไหม
ไม่ได้ มีแฟนแล้ว
โอเคจบ ครับผมโอเค
What?
อะไรอ่ะ <laughs> ในชีวิตจริงเรา ผมว่าสมัยนี้มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดเยอะขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้หรือผู้ชายสมัยนี้บางคนแล้วกันนะครับก็จะปฏิเสธแบบตรงๆไปเลยจะไม่อ้อมแล้วนะครับก็ชอบก็คือชอบก็คุยต่อได้แต่ถ้าไม่ชอบก็ โอเคจบตามนั้น <laughs> ไม่ใช่กินข้าวแป๊บอาบน้ำแป๊บ ทุกวันนี้กินข้าวยังไม่เสร็จอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย มีใครเคยโดนบ้างครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> คลิปวิดีโอต่อไปนะครับเป็นคลิปของคนต่างชาตินะครับที่เขาแบบ เป็น react ที่แบบเหมือนเขากำลังจะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะมาดูกัน นี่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  เกิดอะไรเกิด นี่ไงซิทอัพแล้วก็ คอมเมนต์ไม่มีใครเห็นเท่ากับเห็นทั้งโลก <laughs> ทุกคนดูเขาแบบไหวพริบดีนะ เป็นไง วิดพื้นต่อซะเลยเนี่ย <laughs> ดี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 น่ารักน่ารักคนดูไป2 ล้านเลยนะ คลิปต่อไปครับมาอีกแล้วนะครับเพจนัดเป็ด <laughs> เมื่อเราคิดบวกอ่ะมาดูกัน เก่งนักนะ ลองปากแตก เขาจะเป็นประเทศเรา เดี๋ยว คิดบวกเกินไปหรือเปล่า อันนี้คือคิดบวกเกินไปหรือเปล่าบวกจริงๆนะทุกคนไม่ได้บวกกวนตีนที่แบบเข้ามาดิอันนี้คือแบบคิดบวกจริงๆอ่ะ เจอดีว้าวไม่เจออะไรดีๆมานานแล้ว โอ้ยทุกคนผมชอบอันนี้ว่ะอันนี้แบบโดนเส้นจริง เดี๋ยวสวยก่อนสวยได้กว่านี้อีกหรอ สวยได้กว่านี้อีกหรอ เอาเรื่อง ระวังตัวไว้เถอะเขาไม่ห่วงเราแน่ๆหรอก แล้วฉันก็ ทำคลิปตามจ้า ทุกคน คิดบวกเกินไปหรือเปล่า แต่ก็ขอขอบคุณนะครับจากช่อง TikTok นัดเป็ดนะครับผมติดตามไปเลยแล้วกันนะทุกคนมาติดตามกันได้นะครับผมติดตามไปเลยแล้วกัน ปั่นดีปั่นดีผมชอบผมชอบผมชอบ คลิปวิดีโอต่อไปนะครับมาจากช่องของครูช้างนะครับกราฟิกนะครับเดี๋ยวมาดูกันแคปชั่นใครโง่ให้ลุกขึ้น
ใครโง่ให้ลุกขึ้น นักเรียนคิดว่าตัวเองโง่เหรอคะ
เปล่าครับ
แล้วลุกทำไม
ผมยืนเป็นเพื่อนครูนะครับ
อ้าว ก็ครูยืนคนเดียวนี่ฮะไม่อยากให้โง่คนเดียว เออเลิศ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 น่ารักดีน่ารักดีครูก็ทำคลิปนะน่ารักดีครับน่ารักดีน่ารักดีคลิปต่อไปนะครับเป็นวิดีโอของทาง TikTok ช่อง Smile Have Fun นะครับผมมาดูกัน
มันก็มีเรื่องเครียดแหละ ที่ไม่มีใครเข้าใจหรอก บางทีก็อยากกินข้าวมันไก่ อยากกิน ปิ้งย่าง กินชาบู กินเต็มไปหมดเลย แต่ว่าลดน้ำหนักอยู่
เครียดต่อไปเถอะ <laughs> ถ้างั้นก็เครียดต่อไปนะ <laughs> ลดน้ำหนักอยู่แต่อยากกินทุกอย่าง ไม่ได้ถ้าจะลดน้ำหนักก็ต้องมีวินัยกับตัวเองนะครับแต่ถ้าไม่มีวินัย ก็กินเข้าไปครับความสุขถ้ามีความสุขก็กินครับ แค่นั้นเลย ก็อย่าบ่นว่าอ้วน ทุกคนครับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับมาจากช่อง <laughs> นัดเป็ดอีกแล้วทุกคน ไปดูกันไม่จริงหน้าแคปชั่นเขา
ปีใหม่นี้
ปีใหม่นี้
ขอให้สิ่งไม่ดีจงหมดไป
จะหมดไป
อ้าวกูเหรอ
ชัดเลยฮะไปคนแรกเลยทั้งนั้นแหละ ธานอสดิดนิ้ว <laughs> สลายเลยทีนี้ ดูดีๆนะจะขออะไรนะเข้าตัวนะ แย่เลยนะอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ดีนะ โอเคครับปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอนะครับของทางช่องพี่กันสมายนะครับแต่ว่าเป็นช่องของมิน5555นะครับใน TikTok สามารถไปติดตามชมกันได้นะครับทุกคนติดตามได้ เป็นคลิปที่เขาถามว่า เมื่อคนถามว่าเราเป็นคนยังไง มาดูกัน
จริงเป็นคนเฮฮาไหม
จริงๆเป็นคนเงียบเฮฮาฉุนเฉียวล่าเริงสงสัยวิตกกังวลน่ารักขี้ขู่อโนเนะโกรธโมโห โกรธคือโบ้มหาคือบ้า
กูเป็นไบโพล่า <laughs> กูเป็นทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นคนปกติ แค่นั้นเลย เป็นไบโพล่าครับ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่รับชมวิดีโอแนวนี้และสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแนวนี้ออกมาเป็นอีกช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่มีคลิปวิดีโอหรืออะไรใหม่ๆเนี่ยสามารถส่งลิงก์มาได้นะครับเดี๋ยวผมแปะ TikTok ไว้ให้นะฮะส่งมาในแชท TikTok ก็ได้นะครับหรือ IG ก็ได้นะครับเดี๋ยวตอนจบคลิปเนี่ยจะมี IG ผมอยู่สามารถส่งลิงก์หรือส่งอะไรมาก็ได้เดี๋ยวผมจะคัดเอามาดูนะครับตอนนี้คือผมก็พยายามหาคลิปอะไรที่มาไม่เคยดูมาดูเองดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอให้คนที่รับชมคลิปในวันนี้จบลงแล้วก็ขอให้ได้รอยยิ้มกลับไปนะครับแล้วขอให้มีความสุขมากๆในการรับชมคลิปนี้นะครับใครที่ใจดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับทุกคนเจอกันในเช้าในคลิปใหม่ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย